Packaging สวยมากนะคะ คือนิ้วอย่างนี้ เราปลาย Aviiday มาจากส้มซันซึมะ จ้าสวัสดีค่ะพบกับ PingPingclub คือวันนี้เรามา แกะกล่องสุ่ม unbox แต่ว่าไม่ใช่ unbox ธรรมดาเป็นครีมกันแดดกับโฟมล้างหน้าค่ะ ร้านชื่อว่า Aviiday ไม่ใช่ Aviiday ธรรมดานะคะ Aviiday นะคะร้าน Aviiday เขานะคะคือแบบกล่องยังสวยอะ ชื่อว่าอันนี้นะคะเป็นของเด็กนะคะเขาจะมีใบมาให้นะคะ ให้ผิวนะคะมันดีแล้วก็มันทำมาจากส้มซันซึมะนะคะทุกคนมันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคนเขาให้ทาแค่ขีดอย่างนี้ step one น่ะ เรามาดูข้างในเลย <gasps> ถุงยังสวยเลยอะทุกคนถุงสีสวยมาก สีชมพูแล้วก็เขียวมิ้นท์นะคะ เขาแถมเจลแอลกอฮอล์ให้เราด้วยนะคะแม่ค่ะเจลแอลกอฮอล์ค่ะว้าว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  packaging เหมือนเดิมเลย คือเราไปลองอันนึงนะคะ ที่มันเป็นโฟมล้างหน้านะคะนี่ packaging สวยมากนะคะคือ เนี่ยค่ะคนเป็น packaging เด็กๆหน่อยนะคะ แบบ ดูแบบคิดๆหน่อย ค่อยล้างหน้าประมาณนี้นะคะ แบบ ชุบๆนะคะ ทุกคนคะนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาล้างหน้ากันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกเราต้องเอาน้ำมาตรง ล้างตรงหน้าไม่งั้นหน้าเราจะไม่เปียกใช่ไหมคะ ใช่เหรอสิแกแล้วก็ต้องบีบที่พี่ดูตามรูปนะคะ เขาจะให้พี่บีบตรงนิ้วเนี่ยพี่ก็ปาด นะคะ น้อยๆหน่อยนะคะไม่ใช่เยอะ ตอนนี้พี่ใช้เยอะแสบตาแต่ว่าตอนเนี้ย พี่ยังไม่แสบตาเพราะพี่ใช้น้อยมาก
Wow.
มาล้างกันเลยนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราเช็ดหน้าแล้วก็ทำเสร็จเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นครีมกันแดดที่เราจะลองให้ทุกคนดูเลยนะคะ
Wow.
ทุกคนคิดว่าทำไมหน้าพี่ถึงใสมากเพราะพี่นะคะเพิ่งใช้อันนี้มานะคะทุกคน สวยมาก มาแกะ เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่ครีมกันแดดอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่เราเพิ่งล้างไปนะคะ เดี๋ยวเราดมกลิ่นเลยโคตรหอมแบบโคตรโคตรโคตรหอมเลยแหละ นี่เขารับประกันด้วยว่า4บวกคือแบบสามารถใช้ตั้งแต่4ขวบจนถึงหลายๆขวบไปเลยนะ
Okay. Yeah.
กลิ่นส้มนะคะ ไม่ส้มธรรมดานะคะส้มจาก ของญี่ปุ่นเลยนี่นะคะอันนี้จะเป็นแพคเกจจิ้งอย่างนี้อันนี้จะเป็นแบบทะเลหน่อยเพราะว่ามันเป็นครีมกันแดดนะ ว้าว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 เว้ยตุ้ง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  เราเป็นอย่างนี้นะคะเห็นไหม เป็นลายกันแดดนิดๆนะเห็นป่ะทุกคน ลายทะเลทะเลเรามาลองใช้นะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้ที่มือก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปลองที่ นี่ไง กลิ่นส้มนะทุกคนแบบอาจจะมีความครีมกันแดดมานิดนึงนะ มือ ขาวขึ้นเลยนะทุกคนดูจากนี้นะคะ คือเราทาไปหมดทั้งแขนเลยคือขาวมากคือเห็นชัดเลยแต่นี่อาจจะไม่ค่อยขาวเท่าไหร่แต่เรามาลองกับหน้านิดนึงนะคะทุกคน หมีหมี คือเขาบอกว่าให้เราเอาไว้ที่นิ้วอย่างนี้ เราปาดอย่างนี้ เราโอ้โหปาดเลยสิดีๆสิลูกดีๆสิลูก อันนี้แล้วก็บีบนิดนึงนะคะ เพื่อไปผสมกับอีกอันนั้น ตึ๊ด นี่ทุกคนน่ารักมาก ว้าว คือแบบเหมือนในรูปเขาเลยนะ เขาปาดแล้วเนาะ คือสรุปว่าเราไม่ทาหนึ่งด้าน เราทาหมดเลย เสร็จแล้วทุกคน หวีผมก่อน ก็ทาได้เลยสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะคะนุ่มๆผิวนุ่มๆแน่นอน 100% นะคะทุกคนทุกคนนะคะทุกคนนอกจากนั้นยังสามารถป้องกันแสงสีฟ้าจากเรียนออนไลน์หรือคอมพิวเตอร์ได้อยู่เลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถป้องกันแสงแดด คืออันนี้ไหมคะครีมอันนี้ นะคะเขาป้องกันแสงสีฟ้าหรือการที่เรียนออนไลน์นะคะก็แนะนำให้ใช้เลยนะคะทุกคน ก็จบกันแล้วนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่ค่ะ Facebook หรือ LINE นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยว ให้ไว้ใต้ลิงก์เลยนะคะ ใต้คลิปจบไว้ในลิงก์ ก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปซื้อ นี่นะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วโมปุย